หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
ทาง
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า
สา
อย่าถือสาครูไม่ใหญ่เนาะ
ไม่
คำถามข้อที่หนึ่ง คุณพ่อตายแล้วไปไหน มีข้อความฝากถึงลูก หรือไม่ คำตอบ ก่อนที่คุณพ่อของลูกจะเสียชีวิต ใจของท่านน่ะ นึกถึงบุญและบาปไม่ออก เพราะท่านกำลังได้รับทุกขเวทนาจากโรคร้ายที่เบียดเบียนท่านอยู่ ทำให้จิตใจของท่าน ไม่ผ่องใสเนี่ย เศร้าหมองไม่ผ่องใส ที่สำคัญนะสำคัญมากๆทีเดียว ต้องศึกษาต้องเรียนรู้เอาไว้ จะเชื่อหรือไม่เชื่อในอีกเรื่องหนึ่งแต่ควรจะศึกษาเรียนรู้เอาไว้เนี่ย เพราะว่าสูตรชีวิตการเดินทางไปสู่ปรโลกนั้น มีแต่ ใจที่ใสกับใจที่หมองใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
ถ้าจิตผ่องใสก็
ไป
ไปดีนะไปสุคติภูมิ ถ้าจิตเศร้าหมองไม่ผ่องใสก็
ไปไม่ดี
ไปไม่ดีคือก็ไปทุคตินี่นะจ๊ะ ต้องศึกษา ผ่องใสเพราะ
สั่งสมบุญ
จะสั่งสมบุญเอาไว้เพราะฉะนั้นภาพกรรมนิมิต ก็จะทำให้จิตใจเนี่ยปลื้มคตินิมิตก็จะสว่าง แล้วก็ไปดี นี่นะจ๊ะถ้าสั่งสมบาปกรรมนิมิตก็จะทำให้ เราหมองพอภาพนั้นก็มาแล้วก็หมองหมอง คตินิมิตก็มืดแล้วก็ไปไม่ดี แต่ถ้ายังนึกบุญบาปไม่ออกก็มีที่ไปอีกเหมือนกัน เออนี่เนาะ ดังนั้นเมื่อคุณพ่อลูกเสียชีวิตลงไปแล้วฟังอยู่หรือเปล่าจ๊ะ
บ้าง
กายละเอียดของท่านยังได้หลุดออกจากกายหยาบ อย่างมึนๆงงๆ แล้วท่านก็เดินวนไปเวียนมาอยู่แถวๆนั้น แบบไร้ซึ่งจุดหมาย
โอ้
นี่เนาะ ไร้ซึ่งจุดหมายเลย จนกระทั่งเมื่อวันเวลาผ่านไปได้ประมาณเจ็ดวัน เดินมึนๆงงๆอยู่เจ็ดวัน นี่นะ ถึงวันที่เจ็ดแต่ก่อนที่คุณพ่อลูกยังนึกถึงบุญบาปได้ไม่ชัดเจนนี่เอง จึงทำให้ต้องมีเจ้าหน้าที่จากยมโลก
เออ
มาพาตัวคุณพ่อลูกไปที่ยมโลก
โอ้
เพราะนึกไม่ออกนี่ก็ต้องไปหาที่นึกให้ออก นี่นะ <laughs> เพื่อรอฟังคำพิพากษาผลบุญบาป ที่ตัวท่านได้เคยกระทำไว้ในสมัยที่ตัวท่านยังมีชีวิตอยู่
ครับ
ก็นึกไม่ออกนี่ <laughs> ก็ต้องไปหาที่ ผู้ช่วยที่เขา นี่นะสำนักงานที่ทำให้ นึกออก
ครับ
นี่นะ <laughs> กลับดีกว่า
อย่าต่อครับต่อครับ ต่อครับ
ก็ไม่อยากให้ท่านไปตรงนั้นน่ะ ท่านไปเองน่ะ <laughs> ฟังอยู่หรือเปล่าจ๊ะเนี่ย
ฟังอยู่ครับ
สำหรับบรรยากาศใน <laughs> ภายในยมโลกนั้น โอ้ ก็จะมีลานกว้างๆอยู่ทางด้านหน้าโรงวินิจฉัย ซึ่งณที่ลานแห่งนี้เอง <laughs> จะถือสาครูไม่ใหญ่นะ
ง่าย
ระไล่ลม ตามทันไหมจ๊ะ
ทาน
นักเรียนใหม่ตามทันไหมจ๊ะ
ทาน
หน้าเราวินิจฉัยจะมีลานกว้างๆ จำไว้นะเผื่อไปตรงนั้นเราจะได้นึกออก ไปดู เวลาเราศึกษา วิชาธรรมกายต้องไปดู
ครับ
อย่างนี้ไง <laughs> ไม่ใช่ให้ไปอยู่ <laughs> ณที่ลานแห่งนี้เองเนี่ยโอ้ ก็จะมีเนี่ยถ้าพูดภาษาอังกฤษก็ก็อยากพูดเลยนะ
อ่า
Man in the past หรืออดีตมนุษย์
อ่า
รอคอยต่อคิว เพื่อเข้าสู่โรงวินิจฉัยเป็นจำนวนมาก
โอ้
ซึ่งแต่ละคนล้วนอยู่ในชุดแรกเกิด
เออ
คือไม่มีเสื้อผ้าอาภรณ์ติดตัวมาแม้แต่ชิ้นเดียว
โอ้
นี่นะจ๊ะ ไม่ว่าตอนเป็นมนุษย์จะมียศถาบรรดาศักดิ์แค่ไหน จะเป็นมหาเศรษฐีอะไรก็ได้แต่ ถ้าผิดหลักกฎแห่งกรรมแล้วก็
ครับ
เสื้อผ้าอาภรณ์จะสวมใส่สวยงามแค่ไหน ถ้าไปตรงนี้
ไม่มี
ไม่มีแม่อนุญาตให้ใส่ไป
เออ
เออ <laughs> ว่าจะลำพึงกับเจ้าหน้าที่บอกเดี๋ยวลืมต้มหูไป บอกเดี๋ยวเดี๋ยว อันนั้น
ก็แต่งตัวก่อน
ขอแต่งตัวหน่อย ชุดอะไรทักอะไรนะทัก อ่า ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้นะ เขาไม่อนุญาตเลย ไปนะไปได้แต่ถึงนั้นนะแวบ
โอ้
หายเลย เมื่อถึงคิวของใครแล้ว เจ้าหน้าที่ยมโลกที่มีร่างกายที่ใหญ่โตมาก
โอ้
ก็จะประกาศเรียกชื่อ พร้อมกับนำตัวผู้นั้นเข้าไปสู่โรงวินิจฉัย เขาตัวใหญ่ๆนะ
ครับ
แต่ว่าหน้าฉันยืนเข้าไปอีกเท่าครึ่ง
โอ้ โอ้
<laughs>
โอ้
นี่เนาะ
โอ้
เอาอีกไหม
เอาอีก
ฟังอยู่หรือเปล่าจ๊ะ
ฟังอยู่ครับ
เมื่อเข้าไปสู่ภายในโรงวินิจฉัยแล้ว อ๋อจะเร็วมากเลยเรียกเนี่ยประกาศชื่อ
ครับ
ไป เร็วจ้ะ สิ่งแวดล้อมชวนหยองนั่น
ครับ
เมื่อเข้าไปสู่ภายในโรงวินิจฉัยแล้ว ก็จะได้พบกับ ท่านผู้พิพากษา
ครับ
พญายมราช ซึ่งเป็นผู้พิพากษาตัดสินคดีชีวิตของแต่ละคน นี่จ้ะ ซึ่งท่านจะนั่งอยู่บนบัลลังก์ที่อยู่ตรงกลางของโรงวินิจฉัย นี่ศึกษาดีนะเผื่อไปจะได้ <laughs> รู้ว่าท่านไหนนี่นะ
เออ
ไปดู <laughs> ไม่ใช่ไปอยู่นะจ๊ะตรงนั้น โดยทางด้านขวามือ ของพญายมราช ก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่ดูบัญชีบุญบนแผ่นทอง หรือที่เราคุ้นเคยว่าสุวรรณเลขา จะฉายภาพบุญที่บุคคลนั้นได้เคยกระทำเอาไว้ในสมัย ที่ยังมีชีวิตอยู่ ส่วนทางด้านซ้ายมือของพญายมราช ก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่ดูบัญชีบาปบนหนังสัตว์
ครับ
หรือที่เราคุ้นกับสุวรรณเลขา
ครับ
นั่นสุวรรณนี่สุวรรณ
โอ้
นี่นะตามทันไหม
ผ่านครับ
และฉายภาพบาปที่บุคคลนั้นได้เคยกระทำเอาไว้ในสมัยที่ยังมีชีวิตเช่นกัน
ครับ
ซึ่งภาพของบุญและบาปที่บุคคลนั้นได้เคยกระทำเอาไว้ ก็จะเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญ
นี่
ที่พญายมราชใช้ในการพิพากษา
ครับ
ตัดสินคดีชีวิตของแต่ละคน
โอ้
ว่าจะได้เดินทางไปสู่สุคติภพหรือทุคติภพ
ครับ
เราจะนึกถึงบุญให้ออก ดีหรือว่าจะไปรบกวนใช้สำนักงาน
ไม่ไม่ครับ เองช่วยเหลือตัวเอง
อ๋อต้องตัวเราเองใช่ไหมจ๊ะ
ตัวเราเองครับ
ต้องอัตตาหิตโนโนโถใช่ไหมจ๊ะ
ใช่
อ๋อแล้วก็ต้องสั่งสมบุญเยอะๆละชั่วทำดีจิตผ่องใสเมื่อกี้เนาะอ๋อ
ใช่
เราจะได้ไม่ต้องไปรบกวนสำนักงานนี่นะ <laughs> เจ้าหน้าที่ก็จะได้อยู่ปกติ
ครับ
เมื่อคุณพ่อของลูกได้เข้าไปในโรงพิพากษา และอยู่ต่อหน้าท่านพญายมราชแล้ว ภาพของกรรมต่างๆที่ตัวท่านได้เคยกระทำเอาไว้ในสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ก็ได้มาปรากฏฉายให้ตัวท่านได้เห็นอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งภาพที่มาปรากฏโดยส่วนใหญ่เนี่ย
โอ้
จะเป็นภาพของบาปอกุศลที่ตัวท่านได้เคยทำเอาไว้เนี่ย้
โอ
เช่นภาพตอนที่ท่านดื่มน้ำเมา หรือภาพตอนที่ท่านสูบบุหรี่เป็นต้น
โอ้
ซึ่งภาพบาปอกุศลเหล่านี้จะปรากฏฉายอย่างทีที
โอ้
และชัดเจนกว่าภาพของบุญกุศล ที่ตัวท่านได้เคยกระทำเอาไว้
โอ้โห
ยิ่งกันพอลูกได้เห็นภาพเหล่านั้นมากเท่าไหร่ ใจของท่านก็ยิ่งอับเฉา
โอ้
เหงาหงอย
ครับ
เป็นไก่เหงา <laughs> มากขึ้นไปเท่านั้นเนอะ
โอ้
สงสารจังเลยเนาะ
ครับ
โอ้
เป็นนักเรียนอนุบาลอยู่แล้ว
ได้เหตุนี้เองคุณพ่อของลูกจึงถูกพิพากษา
ครับ
ให้ไปรับโทษอยู่ในยมโลกของมหานรกขุมที่ห้าเนี่ย
โอ้
ซึ่งในตอนนี้เนี่ยคุณพ่อของลูก กำลังถูกเจ้าหน้าที่นั้นนะจ๊ะ ตรึงร่างท่านไว้กับพื้นเหล็กร้อน จากนั้นคุณพ่อของลูกก็จะถูก เจ้าหน้าที่
ครับ
เอาแท่งเหล็กร้อนที่ มีควันลุกโพลง ยัดเข้าไปในปากของท่าน
โอ้
ซึ่งควันจากแท่งเหล็กร้อนเหล่านั้น ก็จะเข้าไปกัดกินและเผาผลาญอยู่ในร่างกายของท่าน
โอ้
ทำให้คุณพ่อของลูกได้รับความทุกข์ทรมานเนี่ยอย่างล้านสาหัส
โอ้
<laughs> เป็นอย่างมากเลย
เลขแสน
เท่านั้นยังไม่พอนะจ๊ะ เจ้าที่ยังกรอกน้ำโลหะแดงร้อน เข้าไปในปากคุณพ่อของลูกอีกด้วย
โอ้
ซึ่งเป็นผลทำให้ทั้งควันและน้ำกรดร้อนๆ ไหลเข้าไปในกัดกินร่างกายและอวัยวะต่างๆท่านอย่างปวดแสบปวดร้อน ทุกข์ทรมานเป็นอย่างมาก จนในสุดร่างกายท่านก็แหลกแล้วแป้ว
โอ้
<laughs> และก็ตายในที่สุด เมื่อตายแล้ววิบากกรรมก็ได้ประกอบกายท่านขึ้นมาใหม่ แล้วท่านก็จะถูกเจ้าหน้าที่จับมาทรมาน ซ้ำๆตายเกิดตายเกิดเช่นนี้ ซ้ำๆไปเรื่อยๆนะ เอาอีกนิดก็แล้วกัน มาถึงจุดนี้นี่ครูวิทยาขอเสริมเรื่อง ความแตกต่างของน้ำที่ใช้ลงทัณฑ์สัตว์นรก ในยมโลกและมหานรก ให้ฟังกันสักนิดดีไหมจ๊ะ
ดี
ว่าละหูโทษ โทษหนักโทษเบาเนี่ยมันต่างกันอย่างไร นี่นะจ๊ะ สำหรับในยมโลกของมหานรกขุมที่ห้านั้น อันนี้โทษเบา กว่าในมหานรกนะจ๊ะ น้ำที่ใช้ลงทัณฑ์สัตว์นรกซึ่งเกิดวิบากกรรมสัตว์นรกเองนี่นะจ๊ะ จะเป็นน้ำโลหะแดงร้อน ที่เราคุ้นกับคำว่าน้ำทองแดงอะไรเนี่ย ไม่ใช่ทองแดงนะจ๊ะอย่างที่เรานึกเป็นภาพ แต่สีมันอย่างนั้น นึกออกป่ะจ๊ะ เป็นน้ำโลหะเรานึกถึงโลหะที่หลอมๆแล้วสีแดงๆร้อน ซึ่งมีกลิ่นเหม็นมาก
มาก
ทั้งเหม็นทั้งร้อนน่ะ
โอ้
เมื่อกรอกลงไปในปากสัตว์นรกแล้วเนี่ย อวัยวะต่างๆสัตว์นรกก็จะพองแล้วก็จะถูกกัดกินไปเรื่อยๆจนกระทั่งร่างกายและอวัยวะต่างๆของสัตว์นรกแหลกแล้วแป๋วไปในที่สุด
โอ้
ค่อยๆทำลาย นี่เนาะ ส่วนน้ำที่ใช้ลงทัณฑ์สัตว์นรกในมหานรกขุมที่ห้านั้น นั่นก็เกิดขึ้นจากวิบากกรรมของสัตว์นรกเอง จะเป็นน้ำโลหะ สีดำร้อน นึกออกไหมจ๊ะ ที่จะมีไฟสีดำ ลุกโชนอยู่ตลอดเวลา และมีกลิ่นเหม็นมากกว่าน้ำโลหะแดงร้อน
โอ้
ๆน้ำกรดร้อนๆ สีดำตามทันไหมจ๊ะ อีกทั้งความหนาแน่นของน้ำโลหะดำร้อนนี้เนี่ย จะมีความหนาแน่นที่มากกว่า น้ำโลหะแดงร้อนในยมโลกอีกด้วย
โอ้
คือหนาแน่นด้วยความร้อนด้วยพิษร้ายอะไรต่างๆเหล่านั้น มากกว่า ที่สำคัญที่สุดน้ำโลหะดำร้อนนี้ จะมีฤทธิ์เป็นกรดอย่างรุนแรง นี่จ้ะ เพราะว่าเมื่อกรอกน้ำโลหะดำร้อนลงไปในตัวสัตว์นรก น้ำโลหะดำร้อนนี่ก็จะกัดกินทะลวงร่างกายสัตว์นรกให้แหลกแหลวแป๋ว ในทันที สรุปง่ายๆคือในยมโลกค่อยๆแต่นี่บึบ
โอ้
อย่างนี้เลย เมื่อเปรียบเทียบความรุนแรงระหว่างน้ำโลหะทั้งสอง ที่มาจากยมโลกและจากมหานรกเนี่ย หากนำน้ำโลหะดำร้อนในมหานรก มาหยดลงในสระขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยน้ำโลหะแดงร้อนที่มาจากในยมโลก น้ำโลหะแดงร้อนเหล่านั้นก็จะเหือดแห้งหายไปเลยทันที หนึ่งหยดน้ำดำ ใส่ใน สระใหญ่น้ำแดงร้อน หนึ่งหยดนั้นทำให้น้ำในสระแดงร้อน แวบ หายไปเลยแห้งเหือดไปเลย มันร้อนขนาดนั้นเนี่ย ปุ๊บ เรียกได้ว่าน้ำโลหะดำร้อนนี้ มีอานุภาพ แบบไม่ต้องแหล่งกันเลยนี้
โอ้
แต่ว่าลูกได้ทำบุญแล้วอุทิศบุญส่งไปให้กับคุณพ่อของลูก ผลบุญเหล่านั้นก็ได้ไปช่วยย่นระยะเวลา ในการถูกทันทรมานลงไปเรื่อยๆ แต่อย่างไรก็ตามในตอนนี้คุณพ่อของลูกก็ยังคง ได้รับความทุกข์ทรมานจากการถูกทันทรมานอยู่ แต่แล้วลูกก็ต้องหมั่นสั่งสมบุญทุกๆบุญ ไม่ว่าจะเป็นการทำทาน รักษาศีล และเจริญภาวนาอย่างเต็มที่เต็มกำลัง พอสั่งสมบุญแล้วก็ให้มาอุทิศผลบุญเหล่านั้น ส่งไปให้ท่านอีกบ่อยๆ บุญก็จะได้ไปช่วยย่นระยะเวลาในการถูกทันทรมานท่านให้ลดลงไปอีก และให้ดีที่สุดก็คือลูกนั่งธรรมะ ให้เข้าถึงพระ dhammakaya เลยนะ และก็ศึกษาวิชา dhammakaya จะได้ไปช่วยท่านแบบคุณยายอาจารย์ของเรา ไปช่วยบิดาของท่าน นี่นะจ๊ะ ก็ยังไม่หมดนะจ๊ะ ต้องติดตามตอนต่อไปนะจ๊ะ
DMC DMC ช่องนี้ช่องเดียว DMC DMC The only one. The only one channel.